Japanese Food Corner Chicken น่ากินมาก ไก่ทอด เดี๋ยวมากิน ลุกอร่อย อันนี้ popular มากของญี่ปุ่นนะ เป็น กะหรี่แกงกะหรี่ไก่ เคอรี่ อาหารเยอะแยะเลย หลากหลาย ชากาแฟนะ อันนี้จะเป็นผลไม้นะครับ อร่อยมากเลย แอปเปิลลูกใหญ่มาก แอปเปิล แคนตาลูปแคนตาลูปอร่อย นี่อันเนี้ย ถ้ามีโอกาส ทีรามิสุอร่อยมาก นี่ เยอะมาก กินไม่หวานไม่ไหวอ้วนละ นี่ อาหาร น่าจะสไตล์อินโดนีเซีย เรือเรือเรือมัน โอ้อันนี้น่ากินนะริซอตโต้ มาก rotisserie อะไรไม่ ไม่รู้อาหารอะไร น่าจะเป็นเป็ดนะเนี่ย roast pork หมูครับเป็นหมู เดี๋ยวต้องจัดต้องกิน อาหารเยอะแยะหลากหลายกินได้ กินได้ตลอด อันนี้ก็ประเภทพวกซุปพวกพาสต้านะครับอิตาเลียน และอีกจุดหนึ่งที่คนกินจะเห็น พิซซ่านะพิซซ่าเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นอาหารประเภท อาหารเย็นนะครับ โอพัส and cheese ชีสอร่อย อันนี้อร่อยชีส โอเคครับ กินข้าวก่อน